บักขามยักษ์ครับพี่น้อง โอ้โหเฮีย อื้อหือ โอ้พี่น้องหนาวแห้งครับช่วงนี้โอ้โห ทั้งหนาวทั้งลมเอ้า หาแนวทรงช่วงมากินพี่น้องเอ้ยโอ้โห เฮีย บักขามยักษ์ครับพี่น้อง อ่ะบักขามเนี่ยเอาไปที่ไปเฮ็ดบักขามแช่อิ่มแล้วก็บักขามดองนะครับ อ่ะมื่อนี้ลุงว่าเราหมากดิบมากินส้มโอ้โห เอาพี่น้อง เจียวปลาร้าคนๆเลย โอ้โหเฮีย อื้อหือ อืม อืม อืม